สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมผม Sir Mikey แล้วนะครับกับ Fairy Tail นะครับ Forces Unite นะครับผมและตอนนี้นะครับเราจะมาดูตัวละครนะครับจอมเวทที่มีชื่อว่า Makarov นะครับผม Makarov เนี่ยต้องเกริ่นบอกเลยว่า Makarov เนี่ยเป็นหัวหน้ากิลด์ Fairy Tail นะครับเป็นหัวหน้ากิลด์ที่ตัวเอกของเรานะครับนัตสึนะครับอยู่กิลด์นั่นเองนะครับผมเป็นหัวหน้ากิลด์ที่อายุ แปดสิบแปด ปีนะครับเป็นชายสูงวัยคนหนึ่งนะครับที่เขาดูตัวเล็กๆนะฮะดูไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเวทที่เขาใช้เนี่ยมีทั้งเวทแสงสว่างนะครับรวมถึงขยายร่างได้ด้วยนะฮะขยายร่างเพื่อโจมตีต่างๆนานาได้ด้วยนะครับผม เอาละครับเรามาเล่าประวัติของ Makarov คร่าวๆกันนะครับ Makarov เดเยอร์นะครับผมนะเป็น master นะครับรุ่นที่ สาม ของ Fairy Tail นะครับและเป็นหนึ่งในสิบจอมเวทศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยนะฮะโอ้โหหนึ่งหนึ่งในสิบจอมเวทนะครับแต่ว่า Makarov เนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อฟังสภาจอมเวทสักเท่าไหร่นะครับผมนะโดยหลักเนี่ยใช้เวทยืดหยุ่นร่างกายอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับสามารถขยายแขนขยายขาได้ด้วยนะฮะรวมถึงเร่งกล้ามเนื้อไปถึงต่างๆนะครับรวมถึงกลายร่างเป็นขนาดยักษ์ได้ด้วยนะฮะโอ้โหนะฮะและสามารถใช้เวทไฟน้ำแข็งลมนะครับรวมถึงประเภทอื่นๆได้อีกมากมายนะครับ และเป็นมหาเวทพิพากษาสูงสุดในตำนานของ Fairy Tail นะครับใช้เวทสูงสุดได้นะครับชื่อชื่อว่า Fairy Law นะครับผมอ่านี่คือประวัติคร่าวๆของเขานะครับซึ่งในช่วงเหตุการณ์ Phantom Lord จบแล้วเนี่ย Makarov คิดจะเกษียณตัวเองนะฮะแต่ว่ายังไม่มีจอมเวทคนไหนที่เหมาะสมสักคนเดียวอย่างเช่นลักซัสนะฮะก็ยังมีปัญหาในเรื่องความคิดความอ่านนะครับมิสกันนะครับก็ไม่ค่อยคบค้าสมาคมกับใครนะครับเอลซ่านะครับก็ยังอายุน้อยเกินนะแถมยังชอบอาละวาดอีกด้วยนะฮะซึ่งก็ไม่รู้จะให้ใครดีตอนแรกเนี่ย Makarov เนี่ยจะให้กิลดาร์เป็นหัวหน้ากิลต่อนะครับแต่ว่ากิลดาร์เนี่ยไม่ขอรับตำแหน่งนะครับผม no ทำให้ Makarov เนี่ยก็ต้องรับตำแหน่งเป็น master รุ่นที่รุ่นที่หกนะครับเรื่อยมานะครับผม โอเคนะเราไปดู skill นะครับของ Makarov กันบ้างนะครับว่า skill เขาเนี่ยเป็นยังไงนะซึ่ง Makarov ตัวนี้นะครับจะได้มาตอน วี ไอ พี หกนะครับผม วี ไอ พี หกนะสำหรับผู้เล่นสายเปย์เนี่ยก็ต้องเปย์เพื่อเอาตัวกันหน่อยนะครับผมแล้วนี้เราจะมาแนะนำของตัวละครของผู้เล่นสายเปย์กันนะฮะหลังจาก วี ไอ พี หกเนี่ยจะได้ตัวละคร Makarov พร้อมกับการ์ดอัปเกรดนะฮะรัวๆนะฮะหลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะอัพรัวๆเลยฮะซึ่งเนี่ยผมตอนนี้นะครับมีอยู่นะครับผม Makarov นะครับเป็น Makarov เลเวลห้านะครับผมเป็นตัวละครเลเวลห้าแล้วนะฮะก็ได้การ์ดอัปเกรดมา ยี่สิบ ใบนะครับผมอัพได้ห้าเวลนะครับผม skill ที่ค่อนข้างใช้บ่อยนะครับฝนแห่งแสงนะครับ Makarov ไล่ธนูแสงจำนวนหนึ่งนะครับออกไปโจมตีนะครับสร้างความเสียหายเวทกับศัตรูห้าคนนะครับห้าตัวเลยนะครับค่อนข้างเยอะนะความเสียหายพื้นฐานนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ผมอัพเวลไปไงมันก็เลยอัพราคามากไปมันก็เลยกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับของพลังเวทนะครับผม ต่อไปนะฮะ Makarov ไล่คลื่นแสงปะทะที่รุนแรงนะสร้างความเสียหายศัตรูนะครับหนึ่งคนนะครับความเสียหายเวท สามร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมของพลังเวทนะฮะ ต่อไปนะฮะ skill นี้ค่อนข้างดีนะฮะสามเสาเทพนะครับ ร่ายเวทป้องกันนะครับลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ทั้งทีมนะฮะซึ่งตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตามเลเวลของตัวละครนะครับผม
Okay.
ต่อไปก็เป็นพวก passive นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับขยายร่างนะครับผม Makarov เสริมพลังให้กับตัวเองนะครับเพิ่มความเสียหาย critical นะครับจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากเข้าการต่อสู้นะครับจะเพิ่มพลังเวทตัวเองนะ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ตัวนี้ครับ เพิ่ม เอช พี ตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอเค แล้วอันนี้เพิ่ม crit ตัวเอง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและตัวนี้นะครับผม หาก Makarov เนี่ยโจมตีแล้วไม่สามารถสังหารเป้าหมายได้เนี่ยจะเพิ่ม crit นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับทับซ้อนกันสี่ครั้งนะฮะซึ่งง่ายๆก็คือ เมื่อเราโจมตีไปเนี่ยเมื่อ Makarov โจมตีไปเนี่ยเราฆ่าไม่ได้เนี่ยจะเพิ่ม critical นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นอัตราขั้นนะฮะสูงสุดสี่ขั้นนะก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม จะหายไปเมื่อสังหารศัตรูได้นะครับโอเคเรามาดูว่า Makarov เนี่ยมีความสำคัญต่อทีมยังไงซึ่งเนี่ยผมจัดให้อยู่ในตำแหน่งค่อนข้าง support กับแท้งนะครับผมมี เอช พี ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็มี skill buff ที่เขาเนี่ยจะใช้ก่อนเลยเมื่อเข้าการต่อสู้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับมาดู ไป รับของรางวัลก่อนนะฮะอันนี้เป็นโหมดพักร้อนนะฮะเราสามารถ ให้ bot มาเล่นเองได้นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องแบบว่ามานั่งเล่นเองให้เสียเวลานะครับผม อ่าฝาก bot ไปก่อนฝาก bot ไปก่อนนะครับผม เอาละเราผมจะไป Beach Battle นะครับผมนะฮารีและโพลี่นะครับขอท้าทายผู้ใช้เวททุกคนในเทศกาลหน้าร้อนนะครับผมไปเพื่อไปรับมีโอกาสได้รับเอ่อ เศษ legend นะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ legend นะครับสัตว์เลี้ยงระดับสูงสุดนั่นเองนะครับผมมาท้าดวลกับพอลลี่นะครับผม ตอนนี้ role ทีมเราค่อนข้างแพ้ทางนะฮะเราจะมาดูว่าเวทเราทำอะไรบ้างซึ่งตอนนี้เวทผมเป็นสาย support นะครับผมผมจะใช้เป็น ทำการ buff โจมตีก่อนแล้วกันนะฮะจะ buff โจมตีไปทาง นี่ครับลูซี่นะครับผม แล้วก็ตั้งป้องกันไว้ เรียบร้อยครับผม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป buff buff เจรานต่อนะฮะแต่ถ้าเจรานหรือใครเนี่ยโดนโจมตีเยอะๆเนี่ยผมจะทำการสร้างเกราะป้องกันนะครับผม อืม ไอตัวนี้มันฟาดแรงมาก ท่านผู้ชมครับ โอ้โหดูมันยิง เราควรฮิวก่อนนะฮะฮิวก่อนดีกว่า ฮิวก่อนเพื่อ ให้มันแรง นี่ฮะสามเสาเทพนะครับเพิ่ม defense นะครับลด damage ที่ได้รับนะฮะหกเปอร์เซ็นต์นะครับผม ต่อไปนะฮะเราจะใช้เป็นเวทฟื้นพลังนะครับผม ให้กับลูซี่แล้วกัน นะครับแล้วก็ป้องกันไว้ก่อน โอเค อีกสู้ เออ ต่อยดิตายหนึ่งฮะ ตัวละครเยอะจัด ซึ่งสายเวทฟื้นฟูเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีนึงนะครับนะครับซึ่งตอนนี้มันจะมีเวทที่เรียกว่าดารากับคืนกับดาราฟื้นพลังซึ่งดาราฟื้นพลังเนี่ยเวลา buff ปุ๊บเนี่ยฟื้นพลังปุ๊บเนี่ยมันจะมี buff regen ต่อเนื่องนะฮะแต่ถ้าเราใช้ดารากับคืนเนี่ยมันจะเคลียร์ buff regen ออกแล้วก็เพิ่มพลังสามเท่านะผมลองดูกัน มา ฮิวให้เจรานนะครับผม ป้องกันไว้ ป๊าบนะครับผมพันห้านะครับผม ถ้าเราก็ใช้สลับกันนะครับเป็นดาราฟื้นพลังต่อ นั่นแหละฮะ ไอตัวขี้เมามึงตบแรงมันต้องจัดการมันก่อน โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิง ตอนนี้เจรานผมกำลังจะตายผมอาจจะต้องสร้างโล่ให้นิดนึงเออ โอ้โอ้โอ้ เอาละครับไล่เวทนะฮะไม้ตายของลูซี่นะครับผม โอเคเราจะใช้โล่พยากรณ์นะครับให้กับเจรานนิดนึงนะครับผมแล้วก็ เอาเป็น โจมตีแล้วกันนี่ โล่พยากรณ์ Ghost Flick Raging Bolt นะครับ ตำนานเทพดวงดาวขอไล่เวท ปั๊บอืมนั่นแหละฮะตายหนึ่งนะครับอีอ้วนตายแล้ว เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจรานยังตังกระตาย ตาย <laughs> แตก แตกชิบหายแล้ว โอเคเราเอาเป็นฟื้นพลังไว้ก่อน ให้ตัวเองดิตัวเองก็กำลังจะตาย แล้วก็โจมตี โจมตีพอลล่าไป เออ ต่อยไปครับ ยิงไป เออ ต่อยไปดิครับ ฟื้นพลังเหมือนเดิมฮะ แล้วก็โจมตี โจมตีพอลล่าไป พอลลี่หรือพอลล่าพอลลี่ นั่นแหละครับ ผมชอบท่า Raging Bolt ของลักซัสมากเลยแบบเวลาฟ้าผ่าแล้วแบบเห็นโครงกระดูกนะ ต่อยไปเรียบร้อยฮะตายฮะเหลือแพทย์โจรสลัดนะฮะตัวนี้ตัวฮิวใช่ไหมเนี่ย เราใช้เวท จริงไม่ต้องฟื้นกำลังก็ได้นะโจมตีไปเลย ลำแสงพิพากษา ไป เบาๆหน่อยนะฮะเพราะว่าผมอัพแต่ heal power นะครับผม เรียบร้อยครับถือว่ายัง save เลือดได้น้อยนะฮะ โอเคเราไปต่อกันนะ Beach Battle ต่อนะฮะเราน่าจะมาเจอกับโจรสลัดนะครับผมอ่ามังงะฮาโร่นะครับผม คือตอนนี้เจรานเราค่อนข้างบอบบางนิดนึงนะครับผมเราจะต้อง save นางก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเป็น เริ่มต้นเนี่ยควรจะเริ่มต้นด้วย buff พลังโจมตีนะครับไม่เอาไม่เอาไม่เอากลับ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  เวทเป็น buff นะครับ buff ไปทางเจรานก่อนแล้วกัน แล้วก็โจมตี น่าโจมตีไอ้อ้วนๆไว้ก่อนมันชอบปั่น แรงมาก เออ มังกรสายฟ้าคำราม กลุ่มดาวแมงป่อง เออ buff ต้องป้องกันไว้ก่อน เนี่ยมันฟันสามทีโอ้โหทีละเจ็ดร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้โหยิงสี่นัดเลยเหรอ ขวดอืมดูดู มันไม่ได้แล้วนาย ผมต้องฮิวรัวแล้ววะ โอ้โห อ่า เวทดาราฟื้นพลังนะครับผม แล้วก็โจมตี เอาทีละตัวทีละตัว อีกสู้ เออนะครับผม เออ ต้องค่อยๆเคลียร์ฮะแล้วมันเล็งแต่ลูซี่เว้ย เออไล่เวทไม้ตายไปลูซี่ ให้เวลาไล่เลย ฮิวต่ออีกรอบหนึ่งนะครับผม เอาเป็นโจมตีตัวเดิมซ้ำๆไปให้มันตายๆไปทีละตัว เรียบร้อยครับเรียบร้อย จบ เออ ยังไม่ตายอ่าซ้ำตายมาละครับ มาคารอฟมาคารอฟ ต่อไปตัวปืนนะฮะ ค่อนข้างน่ารำคาญมากตัวปืน อีป้านี่ฮิวโอ้โห มันสู้ยากนะเว้ย มาครับต่อไปเราจะเป็น ทำการ buff และ buff ให้ลักซัสหน่อยแล้วลักซัสจะไม่มี buff เลย ซึ่งตอนนี้ทีมเราบิวเป็นเวทล้วนนะฮะแล้วก็ buff ของตัว buff ของตัวเวทฟื้นฟูเนี่ยจะเป็น buff พลังโจมตีเวทมนต์นะครับผมเพราะฉะนั้นใช้เวทล้วนเนี่ยจะดีที่สุดนะครับผม จริงๆเอลซ่าเนี่ยเลเวลห้านะแต่เพราะว่าผมไม่อยากใช้เพราะว่ามันไม่ได้ buff ไง เดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่าเข้ากับทีมได้มากแค่ไหนนะครับ โอ้โห ฝั่งนู้นใกล้ตายแล้ว โอเค ไม่หงไม่ฮิวแล้ว สาดเวทใส่เลยแล้วกัน ไปโจมตี ไอหน่วยแพทย์ เบามาก <laughs> เบามาก เออ ป๊อก เออ เบาจัด อืมยิงซ้ำแสงเวทเข้าไป เรียบร้อยครับ ท้าทายอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับรางวัลนะครับผม ไปเราไปดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะเหมือนจะสลับระหว่างพอลลี่กับฮาโลนะครับผมแล้วถ้าเราท้าทายครบเนี่ยเราจะรับรับรางวัลนะครับผม นี่มาเจอพอลลี่อีกรอบนะฮะ ได้ พอลลี่เนี่ยไอ้อ้วนเนี่ย สำคัญเลย เราต้องใช้ buff ให้กับ ฝั่งเจรานแล้วกันแล้วก็เน้นไปให้โจมตีไอ้ลูกเรือตัวอ้วนที่มันหมุนแรงๆเนี่ยฮะ พอแหน่งแสงไปก่อน เออ ดูมันปั่น สองที สามทีสี่ที ถ้ามันปั่นตัวเดียวสี่ทีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะตายได้เลยนะฮะ แต่เราก็ต้องฮิวเตรียมไว้ก่อนเพราะว่า เราไม่รู้ว่าครั้งต่อไปเนี่ย turn ต่อไปเนี่ยเราจะโดนปั่นสี่ทีหรือเปล่า นี่ดิ นี่แม่งซ้ำจนแบบ เจรานจะตายแล้วอะ จะตายแล้วครับ โอ้โห เออไล่เลยไล่เลยขอไล่เวทแรงๆต้องฮิวแล้วครับ ฮิวไปด้านเจรานนะฮะแล้วก็โจมตีไปครับเอาให้มันให้ตาย ยังมีตัวอ้วนถือดาบอีก เลจิกบอยโต ตำนานเทพดวงดาว รุนแรงเหลือเกิน โอ้มันฮิวไปเฮ้ย ก็ยังไม่ได้ต้องฮิวต่อไปด้วยนะฮะตอนนี้ เฮ้ยคลีว่ะ ยังไม่ตาย โหถ้าตายจะไม่โดนแล้วเนี่ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เรียบร้อย แล้วครับฮิวฮะให้เจราน แล้วก็เอาโจมตีใส่ น่าจะเป็นตัวที่ใกล้ตายสุดตอนนี้เน้นตัวใกล้ตายเอาฮิวดีกว่า ตบฮิวมัน อีกซุ มังกรสายฟ้าคำราม เออนั่นแหละครับผม โอ้มันยังฮิวอีกเว้ย ไปดิพี่หมี ตบไปหนึ่งทีตายไหมยังไม่ตายอีกหรอครับผม แหมเออน่ะตายคาที่ฮะ เออ passive ของลูซี่นะฮะ มันจะเรียกเทพดวงดาวสกอร์เปียนออกมาโจมตีนะครับผมค่อนข้างดี ถ้าเราโชคดีนะฮะ พอแห่งแสงแล้วเรากลับคืนโลกพยากรณ์ ใช้ หลักซัดยังไม่มีนะครับผม โจมตีเลยเอาไอ้พอลลี่ให้ตาย ดาบเจ็ดดาราอืมเวทนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะครับเหมือนเป็นเวทไม่ค่อยใช้บ่อยนะครับผม ฝนแห่งแสงอูติดคลีสองตัวรวดเลยวะ ไป ได้เวลาไล่เวทเบาๆของเราแล้ว <laughs> เบาๆเบาหวงเบาเบาเบามากเบามากดูดิเออสี่ร้อย เออปิดท้ายด้วย เวทพลังอุกกาบาต เรียบร้อยครับผมนะ ไปฮะสำหรับจอมเวทมาคารอฟนะครับสำหรับใครที่ขาด support ดีๆนะฮะอย่างมาคารอฟเนี่ย ก็โจมตีหมู่ค่อนข้างดีนะครับผมโจมตีเดี่ยวก็ดีแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะโจมตีเดี่ยวจะเป็นยิงเป็นเลเซอร์ยาวๆเห็นจะได้เห็นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมเป็นชื่อว่าพลังแห่งแสงนะครับ แล้วก็ buff เนี้ยค่อนข้างดีนะครับสามเสาเทพนะครับร่ายค่ายกลนะครับป้องกันนะครับลดความเสียหายที่ได้รับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เยอะนะแล้วถ้าเขาเลเวลสูงไปมากกว่านี้เรื่อยๆนะครับเขาก็จะ buff สามารถ buff ป้องกันเนี่ยได้ดีมากกว่านี้อีกนะครับผมสำหรับใครที่ขาดตัว support ดีๆนะฮะก็จัดไปฮะสำหรับสายเปย์ฮะ วี พี หก นะฮะ ได้มาได้ตัวมาจะจะได้การ์ดมาเลยทันทีนะครับผมนะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะกับผมนะครับ Sir Mikey นะตัวต่อไปนะฮะจะเป็นรีวิวอะไรนะฮะผมรอกาชาตัวต่อไปอยู่เดี๋ยวดูว่าหลังจาก lucy aquarius form เนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะครับเราก็จะมาเข้ากับทีมเวทผมได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมผมผมให้ดูนะฮะว่า จอเวทเอลซ่าเนี่ยมันเลเวลสี่แล้วฮะแต่ว่าด้วยความที่ buff ของผมเนี่ยมันเป็น buff ประเภทเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์แต่ว่าเอลซ่าเนี่ยไปโจมตีกายภาพทำให้ผมเนี่ยโอ้ใช้ยากมากเลยครับผม เนี่ยมาดูฮะ ผมจะเน้นการ buff แล้วก็ให้ตัวละครในทีมโจมตีนะฮะเนี่ยอย่างเนี้ยมะ พอแดงแสนนะฮะเพิ่มความเสียหายเวทแล้วเพิ่มความเพิ่มพลังป้องกันเวทกับฝ่ายตัวเองห้าคนต่อเนื่องห้า turn นะครับผม เนี่ยเห็นปะ ทำให้แบบไม่รู้จะใช้เอลซ่าดีหรือเปล่านะครับผม แต่ว่า มันเขียนว่าเพิ่ม เอส พี ดี นะครับเพิ่ม speed นะครับห้าสิบห้าหน่วยผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันตกลงมันเพิ่ม speed หรือว่าเพิ่มพลังโจมตีเวทนะแต่ว่าถ้ามันเพิ่มพลังโจมตีเวทเนี่ยตามรายละเอียดของ skill เนี่ยซึ่งใช้เอลซ่าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่เข้ากับทีมนะครับผมก็เลยใช้ทีมเป็นเวทล้วนเลยนะฮะซึ่งเจราวเนี่ยเลเวลน้อยอยู่ด้วยอาจต้องหาการ์ดมาฝึกฝนเพิ่มเติมเพื่อให้ นางเก่งขึ้นกว่านี้นะครับตอนนี้ค่อนข้างค่อนข้างไม่ไหวนะฮะหลังๆเริ่มจะเริ่มจะไม่ไหวแล้วเริ่มจะฮิวไม่ทันแล้วทั้งที่ผมก็ฮิวแรงอยู่นะฮิวประมาณ สองพัน แล้วเดี๋ยวรอ อีกสักระยะหนึ่งนะฮะเดี๋ยว up stat ก่อนนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมโอเคฮะเจอกันใหม่งวดหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วใครที่เดินทางก็ระวังตัวกันด้วยนะครับใครที่อยู่บ้านก็เก็บตัวอยู่บ้านดีๆนะครับช่วงนี้ก็โรคระบาดนะครับผมนะฮะบ๊ายบายฝันดีสวัสดีครับผมจุ๊บจุ๊บ